ครับวันนี้ขอแนะนำวิธีการถอนตัวโปรแกรม IDM หรือ Internet Download Manager นะครับ ออกจากตัวเครื่องนะครับผม อันนี้ไม่พูดถึงนะครับว่าไปโดนอะไรมามันถึงมีปัญหาที่ไม่สามารถดาวน์โหลดได้ นี่ครับเจออย่างนี้นะครับ ไป ใช้ของเถื่อนนะครับ มันก็เลยไม่ยอมให้ใช้งานต่อ พอโอเคปุ๊บจะเจออย่างนี้ครับ โหลดต่อไม่ได้ จะโหลดอะไรก็โหลดไม่ได้ครับ วิธีถอนการติดตั้งง่ายๆเลยครับ ไปที่ตัวนี้ครับ
ครับรอ
Start นะครับ
พี่โทรบอกเขาแล้ว
ออกโปรแกรมนะครับ หาตัวเกม Internet Download Manager ครับ มันจะมีตัวนี้ครับ Uninstall IDM เห็นไหมครับ นะครับ ตัวนี้ ปึ๊บ จะมีหน้าจออย่างนี้ขึ้นมาครับ ไม่ต้องสนใจครับ ต่อไปต่อไปโหลดครับ ยาว นะครับ เป็นขั้นตอนการถอนการติดตั้ง IDM เรียบร้อยครับ ก็รีสตาร์ทเครื่อง1ทีครับ กดโอเค หลังจากนั้นเครื่องก็จะกลับมาสามารถดาวน์โหลดได้ปกติเหมือนเดิม
ผ่านแบตหมดเปิดเครื่องไม่ติด
ขอบคุณครับ